มันว่าเขาหว่านแหมันว่า
สวัสดีครับ พบพ้อกับเฮาอีกเช่นเคยนะครับผม พบกับจ่าเซียน มาตกปลาครับมื้อนี้พี่น้อง
เออ ตกปลา
เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ครับ
เอาแต่กูเป็นนิวซิกสูนะ สองเทื่อแล้วกูเป็นนิวซิก
อากาศดีดีพี่น้องเอ้ย
เออ ดีแล้วมึง หนานอนเว้น
อากาศก็ดี เป็นตานอนแซ่บหลาย อู้ ฝนก็ตก ปักปักแป๊กแป๊ก
มื้อนี้มานำกันจักพรานครับ
นี่มานำกันสามพรานครับ คนที่สี่บ่ได้เฮ็ดหยังครับ นั่งเล่นซื่อๆ <laughs> แนะนำตัวพรานนะครับผม
ไม่ แนะนำตัว
มาแล้วครับ พรานศิลป์ครับมื้อนี้ครับ คือเก่าครับพี่น้อง
เอาตัวกูเป็นนิวซิก
มื้อนี้พรานศิลป์พามาตกปลาครับ พรานไพครับ ฝุ่นครับ มานพี่น้อง มื้อนี้สูตรเด็ด เพิ่นว่า อาหารสูตรเด็ด
สูตรเด็ด เบ็ดบ่ติงเลยครับ
เอาชมกันเลยครับพี่น้อง
เอารอด
พามาตกปลา เอาว่าสิได้บ่
ไม่ได้ตัว
มึงได้พี่น้อง สนุกนำกันครับ
ได้อยู่แล้ว ถ้ามันกินนะ
พรานศิลป์ว่าได้อยู่แล้วครับ
ได้อยู่แล้ว
สมหน้าสมตากันครับ พรานศิลป์เอาครับมื้อนี้
เอาไป สู้เอาไป
คือบ่ครับมื้อนี้
เอาไปปูเป็นนิวซิกคือตัว เออ คือบ่คือกับมาสีค่ำแล้วเดี๋ยวนี้
เอาครับ
คือตัวเนาะ
คือครับมื้อนี้ครับ
จัดสุดใหญ่ จัดสุดใหญ่ ไปกับพี่
โอ้ย
พรานไพจัดสุดใหญ่ครับ
เบิ่งไทยเบ็ดได้ไหม เป็นเอาเบ็ดลายไปได้นี่
โอ้ย เบิ่งเบ็ดครับพี่น้อง
เออ เบิ่งน้องแหน่
แต่มาเต็มพิกัดเลยครับมื้อนี้
ทำมาหากินเนาะ
สั่งใส่ปลาครับ เดี๋ยวมาลุ้นชมนำกันครับ ช่วงท้ายครับ ว่าสิได้จักตัวครับ
หาอยู่หากินได้นี่ คือเงียบเลย เงียบแท้
โตครับพี่น้อง
อาหารกับสูตรเด็ดเงียบกันเลยว่ะ สูตรเด็ด
สูตรเด็ดอันนี้ เบ็ดอยู่ซื่อๆ นี่
เจ้าของสูตรบ่มาซื่อๆ ดอกมื้อนี้
เจ้าของสูตรออกมาครับ คันเจ้าของสูตรมาสิใส่เต็มกว่านี้
ใส่เต็มกว่านี้ตัว
อาหารครับ ตกครับมื้อนี้ นี่ไส้เดือนครับ พี่น้อง
พี่อาหารกันดิพี่ เห็นป่ะพูด
เอาแนะนำบนเนี่ย
คืออาหารเบ็ดสูตรเด็ดพี่เห็นป่ะ สูตรเด็ดดินี่
นี่ ใส่อย่างไรครับ
สูตรเด็ดสูตรเด็ดครับคุณเออหลายอย่างอยู่ครับ
เอา
หลายอย่างอยู่นี่ เออ หลายอย่างอยู่เด้อ
อืม
บอกสูตรบ่ได้
อืม
เอาไปใส่ครับ
บอกสูตรบ่ได้ เสียไปใส่ บอกสูตรบ่ได้ดอก สูตรนี้มันต้อง สูตรลับๆดิสูตรนี้ สูตรลับดิ
ทีเด็ดจะบอกไปครับ
ไม่ บอกไปบ่ได้ดิ
จะบอกไปว่าซื้ออีกสูตรนี้จะบอกว่าเฮ็ดอีกว่าเทื่อเด้อ
เป็นไงครับมื้อนี้รู้สึกว่า
คือเงียบไปเลย ให้ไหมเร็ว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 
ตึงๆแล้วครับ
เอาครับ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ลองดูครับ มาแล้วครับพี่น้อง
เอาไหมเออเฮ้ย
ผ่านไปครับนี่ครับ เน้นๆเลยบางนี้ครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้วครับ
มาแล้วครับบัดนี้
ตัวนี้
พี่น้อง
เป็นโล่ครับตัวนี้
<laughs> ผ่านไปครับลากมาแล้วครับ
ถาเบิ้งเลยครับถาเบิ้งเลยครับ
ชมครับกันพี่น้อง เอาผ่านกินกันดีกินครับโซพี่น้องมึงรู้ นี่ต้องคนหนุ่มคนนี้
<laughs>
นี่
มาคุยดี
เอานี่เบิ้งพี่น้อง ชมกันจะจ้ารถเนี่ย
ไป เอาตัวกูไปเป็นมิวสิก
เอาเป็นไงปลด
อุ้ย
โซพี่โซน้องนะ
โอ้ยตัวใหญ่เลยว่ะ
เออ
โอ้ยเนาะ
เอา
เฮ้ย
โอ้ยครับ
ใหญ่คัก โอ้ยกระบุดมือ
โอ้ย
กระบุดมือ เฮ้ย
มาแล้วครับหนึ่งแต้มครับพี่น้อง ขนาดหัวเตียวลงนี่ ตกขาเดียวครับมื้อนี้ตกขาเดียว
ประเทศเยอะซื้อครับตัวนี้
มาเทียดเงียครับเอา พันไผ่มาเทียดเงียครับมื้อนี้
บอจริงเนาะ
แต้มหนึ่งแล้วว่าไงนี่
ลองเบิ้งสูตรเด็ดซื้อ
มือหนามาแก้มือใหม่
น่าแย่มือใหม่
มือหนามาแก้มือใหม่
น่าจัดเต็มเลยบัดนี้
ชมกันนะครับ นี่ตกปลาครับมื้อนี้ หาอยู่หากินนะครับพี่น้อง แบบวิธีมาหลากอยากใหญ่
ตึ๊บ ตึ๊บ ก็ดึงบาทเดียวพอดึงเลยไหม โอ้ ดึงบาทเดียวมันจิบเลย คืออาหารสูตรเด็ดกู วันนี้มาทดลองอาหารซื้อๆลองเงีย
เด็ดเนี่ยเด็ดเนี่ย
เออมาทดลองเงีย
เด็ดไม้นะ ไม้นี่มันเด็ดบ่
มาจองไม้ไว้พร้อมด้วยนี่ เออ
มารอไว้ก่อนดิ
เออ มาจองไม้ไว้ดิ อาทิตย์หน้าพอดีแล้วมาลงขักๆเลยเนี่ย เตรียมกินบ่ดีนี่
กินบ่ ข้ามมือ
เอากินคามือแล้วพี่น้องหมดเลย ไม่สองครับเอาพานไผ่มาแล้ว
ไม่ซอง
ไม่สองครับกินคามือเลยเพิ่งเอาลงเลยนี่ที่นี่ เบิ่งกันพี่น้อง
อยู่บ่ล่ะ
อยู่บ่
อยู่บ่
อยู่แล้วล่ะอยู่ อาหารครับอยู่
อาหารอยู่ครับ
โอ้โห
<laughs>
เงินหลาย
อาหารอยู่ครับ
เงินหลาย
โอ้ปลากี่ตัวตัวนี้
มันก็กินคันเดียว
เฮ้ยทำแล้วปลามสิเขานอนแล้ว
กินคันเดียวไหม กินก็ดึงบดกินนี้ อันนี้ เอาเข้าไป เงียบกิ๊บบาด ฝนกระตก
ทั้งแดดทั้งฝนเนาะวันนี้
ไปคักวะ
อยู่ได้
ม่วนคัก
อยู่ได้จังไดเบิดมื้อ
เทิงล่มบน
อยู่ได้จังไดเบิดมื้อ อยู่ได้จังไดเบิดมื้อ
บ่ได้จังไดเอ้ยพี่น้องเอ้าอยู่นอนยัง
อยู่ได้ย้อนหยัง
อยู่ในย้อนหยัง
พลังใบครับ
โซบีโซน้องดู
พลังใบ
มีพลังใบ
โอ้กินใบไม้เนาะ คักขนาดพี่น้อง
พลังใบครับทั้งแดดทั้งฝนทั้งลม
กินข้ามมือบ่ดิ
อยู่ได้เบิดมื้อ
ปานนั้น
โอ้ ผมก็เงียบแต่ว่า หนึ่งก็ซึกๆแต่ว่ามาเป็นช่วงๆนะแต่ละคนน่ะ
โอ้ เอาไปเนาะ
สูตรเด็ด
สูตรเด็ดตัว มาไม้มองไว้ซื้ออาทิตย์หน้าก่อน วันนี้ว่า
สิบ่ได้โตละโลจักโตเด้อบ่
วันนี้มาลองเหยื่อไว้ไม้มองไว้พร้อมมื้อนี้นะ
จองไม้ไว้
เออไปจองไม้ตัว มาลองเบิ่งว่าเป็นจังได สิคือบ่ คือบ่นี่ อาทิตย์หน้าพอดีมา ลงแบบเต็มที่เลยเต็มแม็ก เอาเบ็ดมาจาก10กว่าคันพุ่นว่านี่นะ20พอดีเลย <laughs> เอามาหน่อยโพดมื้อนี้ <laughs> เอามาหน่อยโพด ทีหน้ามาอีก20
มื้อนี้บ่เต็มสูบมันบ่
บ่เต็มมื้อนี้บ่เต็มบ่เต็มบ่เต็ม ไปแห้งเงียบบัดนี้โอ้ย ไม้หม่องบ่ดีแล้วนี่ หม่องบ่ดีบ่ดี ถ่ายเอาน้ำเด้อแม่ เบ็ดเห็นบ่เบ็ดน่ะน้ำนี่ใหญ่เห็นบ่ พันไร่พุ่น
โอ้บรรยากาศดีเลยมื้อนี้เห็นบ่มีเขาอ้อมรอบเลยมื้อนี้
หม่องหากินเนาะ
พี่น้องชมเลยบรรยากาศมื้อนี้ น้องอยู่ไสครับน้องอยู่ไสมื้อนี้
เขื่อนรัชโดธร
กโพ กอบผู้
เนาะ
มาหากินอยู่กอบโพเด้อมื้อนี้
คือเก่าครับพี่น้อง
มื้อนี้มาหากินต่างถิ่นดิมื้อนี้ มาหากินต่างถิ่นดิมื้อนี้ โย่เงียบปะดีว่ะ คำมากนี่เงียบแท้
เอ๊ะมันขึ้นนี่แล้วเนี่ย
คืนยุบมาบ่กินเบ็ด
เออมันก็เขา ปลาโดนี้แล้ว
เฮ้ย ให้กูนั่งมันเมื่อกี้นี่มา เด็ดจวดเดียว
ปลาจะเองกันกินเลย
มันก็เฟยดิ มากินเบิ่ง ได้บ่ โอ้ย พอดีตกกูแล้ว ผสมเหยื่อใหม่ก่อน สูตรเด็ด ผมว่าสูตรเด็ดผมโอ้ย คักคัก ใส่เดือนกับเต็มขู่อยู่ ใส่เดือนคุดมาเต็มขู่อยู่
เพิ่นยันแต่มันบ่พอหลาย
ใส่เดือนกับเต็มขู่ไป
ใส่เดือนมันว่ายันบ่พอเนาะ
โอ้ยมันนี่
ว่าบ่เหลือเลยที่ซั่นว่า
ได้แรงอยู่ดอก เพิ่น ว่าเพิ่นตีเบ็ดว่ะ เพิ่นตีเบ็ดหรือปลาขึ้น
เพิ่นดึงไหม พูด
ของเพิ่นกินอยู่ของเฮาบ่กิน เฮามาเทสเหยื่อเนาะเพิ่น หมายไว้แล้วเหมือมองเพิ่น เอามาลองเหยื่อซื่อ อาทิตย์หน้าก่อนมาแก้มือ มื้อนี้นะมามื้ออาทิตย์หน้ามาแก้มือ เปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนเหยื่อโอ้ย
เจ็บอีกแล้วครับ
เปลี่ยนเหยื่อก่อน เปลี่ยนเหยื่อก่อน
มันกินนอนเหรอ
จัก เปลี่ยนเหยื่อไหม
ไปปั่นไงเรื่องนั้นผม
เออ เปลี่ยนเหยื่อก่อน
กินนอนแล้วนะ
เป็นเหยื่อมืด โอ้ยตอนยัง เป็นเหยื่อ โอ้ย เขาไล่มือหมดแล้วบ่เนี่ย ไปเก็บผ้าแล้ว
ตลาดนัดไว้แล้ว
มันเศร้าแล้วเขายังมานอนอีก เอามานอนเถอะเพิ่นเนาะ
ตามเขา ปลามันลอยมันจะกินได้
โอ้ยปลาบ่กิน กลางคืนก็ถือมองเขาตัว ปลา ปลดบ่ได้เด้อบัดนี้ ถือนางหมูปลดยากขนาดนี้ นางหมูปลดยากอันนี้ เงียบกริบเลยบ่านี่ ตอนนี้ 4 เดือนกู
โอ้มันดี
4 เดือนก่อน
ขั้นโกงยังบนไหม นี่พี่น้อง ฮึบ กันแล้ววะ
อาจารย์ดิษ
โอ้ พานไพโชว์ไปแต้มหนึ่งครับ พานศิลป์เขาได้โซ่เลย
โอ้
เอา
กำลังสั่น
เบิ่งดูพานศิลป์จะได้โซ่บ่ครับมื้อนี้
กำลังปั้นเหยื่ออยู่
เอา
ปั้นเหยื่อก่อน
ชมกันเลยครับ คลิปนี้ว่าพานศิลป์จะได้โชว์บ่ครับ ปกติบ่มีพลาดเด้ครับ
จะได้แต้มบ่
เอา พานไพจัดไปแล้วครับ หนึ่งแต้มครับ
ปั้นเหยื่อคักไว้
พานศิลป์ว่าต้องเอาให้ได้ครับมื้อนี้
ปวดหัวลูก ไม่ นี่ขึ้นใกล้ๆ นี่ เอาทาตีเบ็ดจากขาหนู
เอา
เออ
คักแล้วครับพี่น้อง
ยังคือไหม มันยังฮู้ว่าตีเบ็ดแท้บ่นี่ บ่ได้มาขี้ตั๋วเด้
<laughs>
อึ๊บ อุ้ย
อ้วนพี่น้อง
เฮ้ย
พี่น้องเห็นบ่พุ่น เขาลูกพุ่น พุ่นละ ฮอดพุ่นละ แล้วตีไป
เอาตัวผมไป มางมหอยกลับไปนิวสิกอยู่
บรรยากาศยามแลงครับ
มางมหอยแม่ มากับสังอ่าง เสียนอ่างลงมาหมดน่ะ
เออ มื้อนั้นก็คลิปเด็ดอยู่ครับ
เมื่อเราสี่ขวดสองคน คักขนาด เป็นเนี้ย เป็นเนี้ย
เอา ตอนกินโชว์จักแต้มบ่เนาะครับ เอา ให้พี่น้องมึงจักแต้มแหน่
กินเนี้ยก่อน
เสียชื่อเสียงพานเบิดนี่นี่ ปกติเนี่ย ออกล่าต้องได้เด้
กินเนี้ยก่อนนะ นี่แต่เสียงเปิดป๊อกขนาดกันดิ ป๊อก เปิดปลาดีขนาดนั้น ป๊อก เปิดฟ้า ป๊อก
ผู้ติดตามพาน ผู้ซอยพาน
ผู้ซอยบ่
ซอยพาน ซอยเปิดฝา
เบาเสียเรื่องมันน้ำแห้งคักพุ่นน่ะ งมได้แต่หอยเน่า <laughs> นี่หอยเน่า เสียนักได้แต่หอยเน่า เป็นงมหอยได้แต่หอยเน่าไป เอาดู
เอามึงอีกพี่น้องชมกันจะๆเลยบ้างนี่ พานศิลนี่โซ่ไอ้เบิ่ง
อุ้ย ไกลคักพุ่น
เต็มลำ
พุ่น
เต็มลำเด้
พี่น้องเห็นบ่พุ่นล่ะเสาไฟอยู่พุ่น <laughs> ฮอดพุ่นละ
เออ
อยู่หากินคือเก่าครับ แบบมาลายายาก
เป็นยังบัดนี้กลับบ้านได้นี่ค่ำ
เออ
พอแรงเลยเด้มื้อนี้
ไปแวะตลาดนัดซื้อปลาอยู่บ่
บ่พอแรงแล้ว โอ้ยเหงื่อมืด
เอา
เหงื่อมืด
บ้านศิลเนาะ
เพราะว่าตอนนี้พอแรงแล้ว
โซ่ได้บ่ โอ้เถียงเลย ไม่เปลี่ยนยากันนี่
เอาใส่เดือนไปใส่หมดก่อน
เนาะ
ใส่เดือนหมดบ่
โอ้ มันสิเบิด
เดือนเป็นคู่อยู่
เป็นคู่เมียเอาไปหมกได้บ่นั่นน่ะ พอดีละ เออ ตกมื้ออื่นพอดี ตกอยู่สระเฮาเลี้ยงไว้ล่ะ ตกปลานิลเนาะมื้ออื่น
โอ้ย มื้อมีเซียนเปลี่ยนนะมื้อนี้
แม่นบ่
เซียนเปลี่ยนกับเมียมื้อนี้
ที่เก่าล่ะ คนขับรถที่เก่าล่ะอยู่นั่น ซุม 10 ล้อ คนดินกับไมโคร
เออ ซุมนั้นครับ อยู่แล้ว
เจ้าประจำเขา
หม่องนั่น มุมนั่น แต่มื้อนี้พรานนั่น ไพบุญกับพรานตีบ นัดกันมาตั้งแต่ตี 5 พุ้น นัดกันไว้เมื่อคืนนี่ ย่านนั่นเขาเอาก้อนอะไรซั่น
ก็ตีมาแต่ตี 5
เออ นัดกันไว้แต่เมื่อคืนนี่แหละ มุมนั่น
ปลาเขาดีเด้อ
แต่ว่าบ่เห็นพ่อใหญ่แฝงลง
นี่แฝงบ่มา
บ่ลง ทิดก่อนลงอยู่ ลงนำกัน
เอ้า ไม้สุดท้ายด้วย
เนาะ พรานศิลนี่ได้โซ่พี่น้อง
ไม้สุดท้าย ใจเย็น
ส่งกันโลด
เงียบแต่ว่าคำมาให้เงียบเนาะ
แม่น บรรยากาศยามแลงครับ
ที่เพิ่นบ่
เดี๋ยวสิเมื่อนะครับ
เข้าวะ นานไหม สิกลับแล้วนี่
เจ้าเที่ยแล้วติ
จะไปร้องจากไม่บ่ ไปร้องจากไม่บ่
อยู่ไส
เอ๊ะเขายังลืมหมดแล้ว เดี๋ยวเตรียมตัวเข้ากับสิกลับเหมือนกันแหละพออยู่แล้ว
โอ้ มันก็สิบ่คือกันเด้อน่ะ ละแวกเดียวกันไหม
พอ อาทิตย์ไหนจะมาใหม่
เนาะเว้าพี่กับน้องอธิบายความในใจของน้องมื้อนี้
โอ้ย
เป็นจั่งใดแหน่
<laughs>
<laughs>
พอได้อยู่ได้กินอยู่มื้อนี้ก็ดี
เออ
พอได้แจวอยู่ดอก
เออมาบ่มีพลาดครับกับพานศิลป์ครับ
ไม่
บอกคำเดียว
ได้ปนมื้อนี้นะได้ปนอยู่ดอกบ่ได้ไปตลาด
เออ บ่มีคำว่าพลาดอยู่แล้ว
<laughs> บ่ได้ไปซื้อปลาทูดอก
ลงน้ำแม่นได้ปลาโลด
ไม่
สื่อปลาทูอยู่ในป่าครึ่งกระชังครับ
เอ
<laughs>
อนี่ผ่านไปว่าเชิงกระสังแล้วครับ ยกผู้เดียวบ่ได้เด้ครับ
มัน10 โล
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวรอชมครับถ่ายคลิปครับผลงานเรามื้อนี้
ใจเย็นใจเย็น
ว่าสิหมานบ่
มันบ่เป็นบ่อเลี้ยงนี่
<coughs>
<laughs> บ่อมันบ่แม่นบ่อเลี้ยงเด้
ธรรมชาติครับมื้อนี้
อืม
พู้นคักปานหยังพี่น้องบรรยากาศยามแลง <laughs> ผู้ซอยพันครับ <laughs>
ผมซอยพากันนั่ง
มื้อนี้
ถอนอยู่
กินแล้วก็นอนอย่างเดียวมื้อนี้ผู้ซอยพันครับ
สบายใจ
เป็นไงครับมื้อนี้รู้สึกว่า
อิ่มครับ อิ่มแล้วก็เมา
แม่นบ่ครับ
ครับ
กินแล้วก็นอนติ
กินแล้วก็นอน
คำคมจักคำดู
มีดโกนครับ
เฉียบ
<laughs>
<laughs>
คุ้มพอวะ
คมพอครับ
มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้
เครื่องดื่มของคอลลาทินครับ โอ้เบิดโลด
ว่ะ
โบไทยนั่นน่ะโอ้ย
โอ้ ได้อีกโบกหนึ่ง
บ่บ่เหลือดอก
เสียกูนี่
เบิดโลด เออ
ขากูซะ
ขวดลงขวดลง เครื่องดื่มของคอลลาทินครับ มันเป็นจั่งใดครับ
คอลลาเจน
การกินเริ่มศูนย์แล้วครับ เอาครับเดี๋ยวรอชมกันครับว่าเราสิได้จักตัวครับมื้อนี้ ผลงาน
ได้ล่างเบ็ดได้ดิ มันบ่ล่างเบ็ด
เอาล้างเบ็ดแล้ว
ล่างเบ็ดแล้ว ล่างเบ็ด มาสายโพด มันบ่ได้หม่องดีซ้ำ
เย้ย
ถ้ามาแต่เช้าก็ได้หม่องดีอยู่ มาสายมันบ่ได้หม่องดี
มันสิดีส่ำใด หม่องก็คือกันเบิดแหละ
อ๋อ
อ้อมข้างอ้อมแอวเขาเจ้าขึ้นอยู่
บ่ได้หม่อง บ่ได้หม่องดีเด้
โอ้ย
มาสายบ่ได้หม่องดีเด้
เอา เริ่มแล้วครับ
ทดลองได้นี่นะ มาจองหม่องไว้ซื่อ จองที่ไว้ก่อน อ๋อ ปลาดู
ใช่
พอดี ปลาดูขึ้นบักใหญ่เลย
ใส่ขยน
บ่
ก็ตีไปหมดเลยเนี่ย
ดูปลาดู ว่าปลาดูขึ้นไหม
เริ่มแล้วครับบัดนี้
มันดึงยังยอกยอกยอกอยู่เมื่อกี้นี่ ติดตอไม้บาดนี่ เจอของใหญ่ <laughs> เจอของใหญ่เลย โอ้ย
ตัวใหญ่บ่ครับ
เจอของใหญ่ติ ตอไม้
โอ้ย
เจอตอไม้ดินี่ เจอของใหญ่ดิ ตอไม้ เจอตอไม้เด้กิน ก็คือบ่ออกวะ อยู่
อ่า
เจอของใหญ่ ปลาปดบ่ได้เลย เออ
โอ้ย คันโน้มเลยนะ จะคันนี่นะ
<laughs> มิดจิ้มซิมเลยครับพี่น้อง
มิดอิ่มซิมตัว
ส่งท้ายครับ
ส่งให้มิดอิ่มซิม
เฮ้ย คักปานหยังละบาดนี้ เอา
เก็บเบ็ด เก็บเบ็ด
กินนอนบ่
กินนอนบ่นี่
กินนอนบ่ คันโกงให้พี่น้องหมด โอ้ คักขนาด
นักอาหารติ
<laughs>
มันบ่นักปลา นักอาหารติ
ปั่นใหญ่หลายดี
เออ นักอาหารติพุ่น ปั่นเอาอย่างนี้ อยู่
โอ้ เจ้าไปเบิดเหรอ มุมนั่น ไปเบิดเหรอ
ไปเบิดแล้ว
ลองจะมาบ่ ลองจะใหม่บ่ กลับกลับ โอ้ยเบ็ดพอเปลี่ยนใหม่เลยนี่
มื้อหน้าจังว่าไหม
นี่พอได้อยากพอได้กินพอแล้ว
แม่นครับพี่น้อง เอาหา เพื่อ อยู่กินครับ บรรยากาศครับ เต็นท์เฮา กางไว้ กันแดดกันฝนมื้อนี้
มานี่นี่มาเบิ่งผลงานนี่
เอาที่เบิ่งผลงานแล้วบ่
เออเก็บแล้ว
โอ้ยเอามาเบิ่งผลงานกันพี่น้อง
ผลงานนี่
เบิ่งผลงานพันศิโรดมื้อนี้
เบิ่งผลงานก่อนเก็บ เออเก็บนี่ เบิ่งผลงานก่อน
เอาเบิ่งดู
โอ้ยปุ่น
โอ้เดี๋ยวโดดออกมา
บ่ผลงาน
เอาเพราะสมควรอยู่แล้วพี่น้องครับนี่ละ
ผลงานมื้อนี้
มาสวยหลายมื้อนี่
ปุ่น
อ๋อพี่น้องมึง
เออผลงานเห็นบ่
ประสบผลสำเร็จบ่มื้อเนี่ย
เออปุ่น
โอ้
เบิ่งผลงานก่อน
ครับ
ถือว่าอาหารใช้ได้
ใช้ได้ครับ <laughs> สั่งไว้ บอกแล้วครับ
เก็บบอลเก็บ
ถือว่าได้
ผ่านอยู่
ผ่านเรียบร้อยครับมื้อนี้
ร้านไปซื้อร้านข้างหน้าเด้อ
เก็บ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 
เก็บเก็บเก็บครับพี่น้อง
พอแล้วมื้อนี้ ได้ลาบแล้ว
เอา
ได้ลาบแล้วมื้อนี้พอ บ่เสียเที่ยวดอกมื้อนี้
พี่น้องครับพี่น้อง
บ่เสียเที่ยวดอก
จังที่ว่าไว้ล่ะครับ สุดท้ายนี่ครับ ความสุขใดกับบ่มีความเท่าความสุขที่หาอยู่หากินครับ กับพานศิลครับมื้อนี้ครับพานไพครับ ถึงสิบ่ได้หลายก็ถือว่าได้ครับ ประสบผลสำเร็จครับ คลิปหน้าคลิปไหนค่อยว่ากันใหม่ครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาคลิปหน้าว่ากันใหม่นะครับพี่น้อง
ทำยังไง